แห่ให้กำลังใจอาการล่าสุด หมอกฤตไทมะเร็งมีการลุกลามทั่วร่างกาย เปิดอาการล่าสุดหมอกฤตไท เจ้าของเพจสู้ดิวะ แอดมินเพจเผยมะเร็งมีการลุกลามไปทั่วร่างกาย ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเก่า หมอกฤตไทที่กำลังต่อสู้กับมะเร็งในตอนนี้ ล่าสุดเปิดเผยผ่านเพจสู้ดิวะ โดยแอดมินได้โพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยระบุว่า ข้อความจากแอดมินเพจ สวัสดีทุกท่านครับ หลังจากที่หนังสือสู้ดิวะได้วางขายได้ระยะหนึ่ง มีผู้อ่านหลายท่านส่งกำลังใจพร้อมข้อคิดที่ได้จากการอ่านหนังสือมาทางอินบ็อกซ์เพจ แต่ตอนนี้คุณหมออาการไม่ค่อยดีนะครับ มะเร็งมีการลุกลามไปทั่วร่างกาย ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเก่า จริงๆคุณหมอวางแผนที่จะไปร่วมงานแจกลายเซ็นที่งานหนังสือ มีการเตรียมการไว้แล้ว แต่เกิดเหตุที่ต้องเข้ารับการรักษาด่วน ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปไหว วันนี้ผมจะมีโอกาสได้เจอคุณหมอครับ จึงอยากให้โพสต์นี้เป็นโพสต์ที่รวบรวมสิ่งที่แต่ละท่านได้รับจากการอ่านหนังสือสู้ดิวะ รวมถึงกำลังใจและพลังบวกที่ทุกท่านต้องการส่งต่อให้กับคุณหมอ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้นะครับ ผมอยากให้คุณหมอได้เห็นว่าหนังสือที่คุณหมอทุ่มเทเขียนได้ทำหน้าที่อย่างที่คุณหมอหวังแล้วจริงๆ